ถ้าผืนผ้าสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้…แล้วใครกันแน่ที่กำลังเลือกมันแทนคุณ? ฉันย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านไม้เก่า กลางหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคเหนือ เป็นบ้านที่ได้มาจากญาติห่างๆ ไม่มีค่าเช่า ไม่มีคนอยู่มานานหลายปี แต่สิ่งแรกที่ฉันถูกกำชับ ไม่ใช่เรื่องน้ำไฟหรือกุญแจบ้าน แต่เป็นคำของคุณยายข้างบ้าน ที่ยื่นผ้าสีแดงมาให้ พร้อมพูดว่า ผูกไว้ที่ศาลก่อนเข้าบ้านนะลูก เดี๋ยวจะอยู่ไม่เป็นสุข ศาลที่ว่านี้เป็นศาลไม้เก่าๆ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ไม่ใช่ศาลพระภูมิ ไม่มีพระพุทธรูป ไม่มีเจ้าแม่ ไม่มีอะไรเลย นอกจากเสาไม้ดำกับผ้าหลากสีที่ถูกผูกไว้รอบเสา คุณยายบอกว่า ทุกบ้านในหมู่บ้านนี้ต้องผูกผ้าให้ตรงกับเลขท้ายบ้าน บ้านเลขที่ลงท้ายด้วยเลข1ต้องใช้ผ้าสีแดง เลข2ใช้สีขาว 3ใช้สีเหลือง 4ใช้สีเขียว 5ใช้สีฟ้า ไม่ใช่แค่เรื่องเคล็ด แต่เป็นสัญญากับศาลเจ้า ฉันไม่คิดอะไรมาก ผูกผ้าสีแดงตามที่คุณยายให้ มันเป็นผ้าฝ้ายธรรมดา เงาสะท้อนแดดยามบ่ายทำให้มันดูเหมือนของในพิธีอะไรสักอย่าง คืนนั้นลมพัดแรงทั้งคืน ไม่มีฝน ไม่มีพายุ แต่ได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายฟ้าสะบัด ดังอยู่ข้างหน้าต่าง พอเช้า ฉันเดินออกไปดูที่ศาล ผ้าสีแดง หายไป ฉันคิดว่าอาจเป็นลมเลยผูกใหม่ คราวนี้แน่นกว่าเดิม ใช้เงื่อนตาย2ชั้น พัน3รอบกับเสาไม้ คืนนั้นก็ลมแรงอีกเหมือนเดิม เช้าอีกวัน ผ้ายังหาย แต่แทนที่ด้วยผ้าสีขาวที่ผูกไว้ในตำแหน่งเดิม ฉันงง ไม่มีใครรู้จักฉันในหมู่บ้านนี้พอจะมาแกล้งเล่น แล้วทำไมต้องเปลี่ยนสีผ้า ฉันเดินไปถามร้านของชำข้างทาง หญิงชราคนหนึ่งพูดเสียงแผ่วเบาว่า เขาไม่เอาแดง แปลว่าเขาไม่ต้องการสิ่งนั้นจากเธอ ฉันถามงงๆ สิ่งนั้น แต่ละสีมันแทนสิ่งที่คนในบ้านยินดีแลกกับความสงบ สีแดงเท่ากับเสียงหัวเราะ ความรัก สีขาวเท่ากับความทรงจำ อดีตที่ล้ำค่า สีเหลืองเท่ากับโชคลาภ สีเขียวเท่ากับสุขภาพ สีฟ้าเท่ากับความฝันหรืออนาคต ถ้าเธอผูกสีผิด เขาก็จะเปลี่ยนมัน แล้วแลกอย่างอื่นไปแทน วันต่อมาฉันเริ่มลืมสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ควรลืม รหัสประตู ชื่อลูกค้าสำคัญ หรือแม้แต่รหัสอีเมลที่ใช้ทุกวัน ฉันเริ่มจดไว้ในกระดาษทุกอย่าง เหมือนคนขี้ลืมวัยเกษียณ ทั้งที่อายุยังไม่ถึง 30 เย็นวันหนึ่ง เด็กหญิงชื่อนวลเดินมาหาฉัน พร้อมพูดว่า พี่ผูกผิดสีค่ะ เขาเลยเอาความจำพี่ไป ฉันถามนวลว่าเธอรู้ได้ยังไง แม่หนูเคยโดน บ้านหนูเป็นเลข5ต้องใช้สีฟ้า แต่แม่ใช้สีแดง เขาเลยมาเอาเสียงหัวเราะไป พ่อหนูหัวเราะไม่หยุดจนหมดลมหายใจ ฉันอึ้ง พูดไม่ออก เด็กคนนั้นไม่ได้ร้องไห้ แค่พูดแล้วเดินจากไป เหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเธอ ฉันตัดสินใจไปที่บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งในหมู่บ้าน เพื่อถามคุณยายที่อยู่มานานที่สุด เธอบอกกับฉันว่าศาลนั้นไม่ใช่ศาลเฝ้าที่ แต่เป็นที่รวมของคนที่ไม่มีใครจำได้แล้ว ใครก็ตามที่ไม่มีชื่อ ไม่มีร่องรอย ไม่มีความทรงจำหลงเหลือในโลก เขาจะไม่ไปไหน จะไม่เกิดใหม่ จะอยู่ตรงนั้น ฉันถามว่าถ้าฉันไม่ผูกอีกเลยจะเกิดอะไรขึ้น คุณยายเงียบไปนาน แล้วตอบว่า พวกเขาอาจจะไปหาคนอื่นที่ไม่รู้จักพวกเขา แต่มีบางอย่างคล้ายกันกับคนที่เขาเคยเป็น คืนถัดมา ฉันตัดสินใจวางกล่องไม้เล็กไว้ที่ศาล ในกล่องนั้นมีภาพแม่ โน้ตเสียงหัวเราะในโทรศัพท์เครื่องเก่า กับสมุดบันทึกความฝันในวัยเด็กของฉัน ฉันไม่ได้ผูกผ้าอีก ฉันเลือกวางสิ่งที่ฉันเต็มใจให้แทน เช้าวันต่อมา ผ้าสีขาวยังอยู่ที่เดิม ไม่หาย ไม่เปลี่ยน ไม่ปลิวไปไหน แต่สิ่งแปลกที่สุด คือฉันเริ่มจำได้ทุกอย่างอีกครั้ง และในค่ำคืนวันถัดมา ฉันฝัน ฝันว่าฉันเดินอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่คุ้นเคย มีใครบางคนยืนหันหลังอยู่กลางห้อง ฉันเดินเข้าไปใกล้ แล้วเขาหันกลับ เป็นผู้ชายวัยกลางคนที่ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แต่ในฝัน ฉันจำได้ว่าเป็นพ่อของใครสักคน เขายิ้มให้แล้วพูดเพียงประโยคเดียวว่า ขอบใจที่ยังจำคนที่ไม่มีใครจำได้ ฉันสะดุ้งตื่น หายใจแรง แต่ไม่กลัว แปลกดีที่ฝันนั้นรู้สึกเหมือนความจริงมากกว่าความจริงบางอย่างในชีวิตฉันเอง แล้วคุณล่ะ เคยลืมอะไรสำคัญสำคัญไปโดยไม่รู้ตัวไหม บางที บางคนอาจยังรอให้คุณนึกถึงเขาอยู่ก็ได้นะ แล้วคุณล่ะ คิดยังไง